คุณกำลังอยู่กับ thaifranchise ทีวี ดอทคอม
เรา
อ่าครับ
สักครู่หนึ่งพบกันนะ แต่ว่าในตอนนี้ขอเชิญซาร่าขึ้นมาบนเวทีก่อน
ซาร่าซาร่าเหมือนยังไม่ตื่นนะครับ
ไม่ไม่ต้องประคบประหงมซาร่านิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนน่ะหนักและดึกนะ
ครับ เราทางทีมงานก็อบว่าอบปล่อยกันมาตั้งแต่ที่บูธแล้วนะครับ
เอาเอา ประคบประหงม
ใช่แล้วนะครับ
นะนะจ๊ะ
<laughs>
โอเค
นะครับตอนนี้ก็จะขอเชิญนะครับเจ้าหน้าที่จากทางเชียงใหม่ Rock Climbing Adventure คุณดิษณีศรีเพชรครับ
สีเพชรค่ะขอเรียนเชิญด้านบนเวทีก็เสียงปรบมือดังๆค่ะนะคะ
อ่า อ่าคุณอุศนีครับนั่นตรงกลางเลยครับนี่ครับ
ตรงกลางเลยค่ะ
ขอเรียกว่าคุณเอแล้วกันเนาะนะคุณเอครับคุณเอ ทำอะไรอยู่ที่เชียงใหม่ Rock Climbing ครับแนะนำหน่อยครับ
ชื่อเอนะคะ อุศนีศรีเพชร เป็น Marketing and Event Coordinator นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานการตลาดประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับและกิจกรรมของ Rock Climbing นี่มันมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจในเราบอกให้กับผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมนะคะ เชียงใหม่ Rock Climbing ก็คือเป็นกิจกรรมปีนหน้าผานะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ถ้ำเมืองออนนะคะ โดยกิจกรรมทั้งหมดของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะการเรียนรู้การปีนหน้าผาเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน
ครับ อ่าครับ
ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยมีผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อมีคอร์สฝึกสอนให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ผู้เชี่ยวชาญพร้อมทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือจะไปกับตัวเราด้วยนะคะ
โอเค ครับ
เป็นโปรแกรมหนึ่งวัน
โปรแกรมหนึ่งวันเป็น one day trip นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
โดยเราจะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณแปดโมง
ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะเดินทางไปที่ถ้ำเมืองออนนะคะ
ถ้ำเมืองออน
พร้อมกับอุปกรณ์ที่เราคัดสรรให้พอดีกับไซส์ของตัวเราแล้วนะคะ
ครับอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างครับถ้าเกิดเราจะไปโรยตัว
โอเค ก็จะมีอย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของรองเท้านะคะ
อารองเท้ารองเท้า
จะเป็นรองเท้าปีนหน้าผานะคะ
มัน
จะเป็นรองเท้าแบบพิเศษค่ะ
มันพิเศษกว่าที่เราเราเราใส่กันยังไงครับคุณเอกครับ
คุณน็อตลองลองดูด้านล่างนะคะตรงหน้าหัวรองเท้าจะแข็งมากนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะ
โอ้จริงจริงจริง
ต้องการให้เราสามารถที่จะ
จริงจริง
เอาเท้าเราเข้าไปในร่องหินได้
อ๋อเหมือนกับว่าเราเอาเท้าเราแทรกเข้าไปตามห่ลืบตามซอกหินอ๋อโอเคโอเค
ใช ตามซอกหิน ค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดอุปกรณ์
ชุดอุปกรณ์นะครับ
ค่ะจะเป็น harness นะคะ
อ่าครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นเอ่อพูลี่นะคะ ที่จะเอาไว้คลิปสำหรับตัว
โอลี่ สลิงเชือกหรือสลิงนะครับ
เชือกสลิง แล้วก็จะมีเชือกตัวนี้
เชือกตัวนี้นี่
ซึ่งเป็น
มันเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณเอ๋
ค่ะ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับเส้นเนี้ย
เส้นนี้ได้เป็นพันกิโลนะคะ
ได้เป็นพันกิโลเลยโอ้โห
ใช่เพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติพิเศษนำเข้ามาจากที่อเมริกานะคะ จะเป็นเชือกสำหรับการปีนหน้าผาโดยเฉพาะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรับรองความปลอดภัยแน่นอนแล้วอีกส่วน
ก็คือเอาปีนหน้าผาได้อย่างเดียวมัดของไม่ได้
มาได้ค่ะ
อ๋อ
ในส่วนต่อไปจะเป็นหมวกกันน็อกค่ะ
ครับ หมวกกันน็อกครับ
ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการป้องกันสิ่งที่อาจจะตกลงมาเป็นเศษหินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อก็คือสมมุติว่าเราปีนหน้าผาอยู่เกิดมีการเบี่ยงไปเบี่ยงมาหัวเราไปกระแทกบ้างอะไรบ้าง่ตัวนี้
ใช
safety ได้
ได้ค่ะแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราเอ่อระหว่างปีนเนี่ยจะมีไกด์ดูแลตลอดนะคะเพราะฉะนั้นคือ
โอ้ ครับ มีไกด์ดูแลตลอด
มั่นใจในความปลอดภัยได้เลย
อันนี้กระเป๋าอะไรครับคุณเอกครับ
กระเป๋าในส่วนนี้จะเอาไว้ใส่สำหรับชอล์กนะคะเพราะว่าเวลาเราปีนหน้าผามือคนเราจะลื่นนะคะจะมี
ชอล์ก ชอล์กเป็นแท่งเนี่ยนะครับ
เป็นผงค่ะ
จอชอล์กเป็นผงนะครับ
ป่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> ป่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอเค
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดคร่าวๆ โดยปกติก็คือจะแต่งตัวทะมัดทะแมงนะคะ
ชุดคร่าวๆ
ในการปีนหน้าผาค่ะ
อ๋อโอเค อันนี้คืออุปกรณ์ในการปีนผาแล้วก็โรยตัว
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ safety เต็มที่เห็นไหมครับมีไกด์มีอะไรเยอะแยะเลยอันนี้คือกิจกรรมของเชียงใหม่ Rock Climbing Adventure นะครับสนใจก็ไปหาคุณเอได้ที่บูธล้านนา Adventure ของเรานะช่วงนี้ก็ขอบพระคุณคุณอุศนีศรีเพชรนะครับที่ให้ความรู้กับเรานะครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากนั้นเชียงใหม่ร็อก